กัจจังกันนะครับว่าแนว 1,200 แล้ว พี่กัจจังมองยังไงต่อเพราะว่าเมื่อเช้าพี่กัจจังบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะย่อมา 1,200 แล้วก็ย่อมาจริงๆด้วยพอย่อมาแล้วเนี่ยพี่กัจจังจะมีกลยุทธ์หรือจะมีแผนการยังไงต่อเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่กัจจังครับพี่ชัยยศ จิวางกูรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับสวัสดีครับพี่กัจจังครับ
ครับผมสวัสดีครับบอย
1,200 แล้วพี่
เป๊ะเลย <laughs>
เป๊ะเลย เฮ้
เหนื่อยเลยครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าคือช่วงเช้าเนี่ยเราก็ยังจริงๆช่วงเช้าก็ไม่คิดว่ามันจะหลุดลงมาถึง
ย
1,200 นะฮะแต่ว่า
ครับ
บอกว่ามันวันนี้คงลงแหละนะครับแต่ว่าก็โอ้โหตรงนี้ก็ลงมาใน
อืม
ตรงบริเวณ จุดตัดสินจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าตรงบริเวณเนี่ยมันเป็นบริเวณแนวเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับซึ่ง
ใช่
ผมมักจะใช้เป็นตัวอ้างอิงนะครับในการ เหมือนแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยมันจะเป็นขึ้นหรือเป็นลงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็มาปิดพอดีเลยนะครับที่
อืม
1,200 จุดเลยนะครับทีนี้มองภาพรวมยังไงนะครับต้องบอกว่าคือถ้าให้มอง โอเวอร์วิวนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยกลับมาให้ความสนใจเกี่ยวกับพวกงบก็คือผลประกอบการงบ Q1 เป็นหลักเลยนะครับก็เลยทำให้มีแรงขายในหุ้นหลายๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังงานปิโตรอันนี้คือโดนเรื่องราคาน้ำมันนะครับแต่วันนี้เนี่ยตัวที่ไม่แพ้กันเลยก็คือกลุ่มไฟแนนซ์แล้วก็กลุ่ม
ครับ
ธนาคาร
อืม
ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมมีเตือนไว้แล้วนะครับมีนักลงทุนถามแบงก์มาเยอะมากเลยผมก็บอกว่าให้ระมัดระวังนะเรื่องของงบกลุ่มแบงก์นะครับว่ามันจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็โชว์
อืม
รูปในส่วนของ
อ๋อ งบ
บูมเบิร์กนะครับ
อ่า
ใช่ซึ่งถ้าใครอยาก จะดูงบตรงนี้เข้าไปที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับ Stock of the Town
หรือพี่กระจังส่งรูปมานี่ก็ได้เดี๋ยวบอยอัพลงเฟซของ
by กันจังนะครับ
Business Line ให้
ได้อันนั้นก็เข้าไปดูก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมส่งให้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนนะว่าแต่ละตัวเนี่ยลบประมาณสัก
ครับ
15% ถึง 20% Q on Q year on year เกือบหมดเลย
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ นะมีแรงขาย4กลุ่มหลักๆธนา
อืม
คารพลังงานปิโตรไฟแนนซ์โอ้โหมันก็ไม่รอดอ่ะ
กลุ่มหลักๆทั้งนั้น
นะครับทีนี้อ่ะหลังจากนี้มองยังไงดีกว่านะครับ 1,200 แล้วเอายังไงดีกว่านะครับ
เอาไงดีพี่เพราะว่าบอยจำได้เหมือน
ก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันก็
1,200 ที่พี่กระจังบอกเนี่ยโอ้โหมันเป็นถ้าดูใน time frame มันเป็น
ถูกต้องเลย
จุดที่สำคัญมากไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยครับถ้านักลงทุนได้เข้าไปดูใน time frame นั้นผมจำไม่ได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่แล้วนะถ้าที่ผมตีให้ดูนะครับ
ใช่
ตรงบริเวณ 1,190 เอาเป็น 1,200 ก็แล้วกันนะเอาง่ายๆนะ 1,200 ตรงเนี้ยเป็นจุดแนวรับที่เคยเป็นแนวรับประมาณสัก ช่วงประมาณ2ปีก่อนนะครับมันมี2ครั้งที่ย่อลงมา
เนี่ย พี่นี่พี่เห็นไหมนี่
นะครับ ถ้าดูรายมันจะเห็นชัดเจน
นี่ นี่
อันนี้บอยเปิดให้ดูแล้วใช่ไหมฮะ
นี่เปิดแล้วพี่
โอเคซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนการดีดตัวสมมติการ rebound ขึ้นมารอบนี้คุณผ่านขึ้นไปแล้วตรงบริเวณ 1,200 ถ้าคุณอยากจะเด้งไปแบบโมเมนตัมของแรงส่งบวกอยู่เนี่ยคุณต้องยืนตรงนี้ให้ได้
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้าหลุดตรงนี้ลงมาจุดที่ผมมองนะครับก็คือมีโอกาสจะลงมาปิด gap นะ1160นะครับ1160ถึง1170อีกประมาณ40จุด
อืมโอ้เหนื่อยได้ยินแล้วไม่อยากให้ลง
ได้ยินแล้วก็ไม่อยากลงเหมือนกันครับเหนื่อยเลยนะครับแต่ว่าก็ตามนี้อันนี้ตามเทคนิค
อันนี้ ครับพี่
นะฮะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมี อันนี้ลองดู time frame day นะมันจะมีตัวเปิด
เดย์แล้วพี่
gap นะฮะวันที่7เดือน4
อืม
ที่เป็นแท่งเขียวโดดขึ้นไปอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
อันนั้นแท่งนั้นนะครับก็1160 1170
อ๋อโอเค มันเป็นแนวแก็บเลยนี่พี่
ใช่ถูกต้องครับก็มองว่าถ้าหลุด 1,200 ก็มีแนวโน้มจะลงมาปิดแกปบริเวณนี้นะฮะ
ครับอืม
แต่จริงๆเมื่อเช้านี้ผมพยายามย้ำแล้วนะ ว่าให้เรามาระวังเซ็ตแล้วก็พยายามให้ดูงบเป็นหลักตัวไหนถ้างบไม่ดีเนี่ยให้พยายามให้สวิตช์ตัวเลยนะฮะก็พยายามเน้นอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้
ครับ
<laughs> นั่นคือจะทำกันมากน้อยขนาดไหนนั้นก็เอาไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปรับพอร์ตกันไปนะฮะ
แล้วอย่างนี้กลยุทธ์ช่วงนี้ให้ทำไงดีครับพี่
คงต้อง wait and see ก่อนเนาะต้องบอกอย่างนี้นะครับจริงๆตอนนี้เนี่ย คือข่าวดีก็มีนะไม่ใช่
อืม
ไม่มีนะครับคือตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เมื่อเช้านี้ยังลบนะแต่ว่าตอนบ่ายๆเนี่ยกลับมาบวกก็คือทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเตรียมนะฮะที่จะออกมาแถลงเกี่ยวกับในเรื่องของการเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงเปิดขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ
นั่นน่ะสิจะเปิดได้เหรอตัวเลข
อันนั้นมันไม่รู้ไง
ผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งของโลกขนาดนี้
ใช่แล้วก็เมื่อคืนนี้ตัวเลขก็พุ่งขึ้นมา 30,000 อีกแล้วก็เลยไม่รู้ว่า
นั่นน่ะสิ
เขาคิดยังไงนะแต่ว่าก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับว่า
ครับ
เปิดไหมถ้าเปิดแล้วเปิดแบบไหนเปิดแบบเปิดหมดไหมอะไรยังไงนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ยังมีข่าวบวกรออยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ของบ้านเราเนี่ยคิดว่า ตัวมาตรการน่าจะคงจนถึงเดือนปลายเดือนนี้นะฮะเพราะว่าล่าสุดทางมหาดไทยก็ออกมา confirm นะครับว่ายังให้บริการพวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ยังปิด
อืม
4 ทุ่ม จนถึงตี 4เหมือนเดิมนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้เพราะนั้น
อ่า
การที่จะ ยกเลิกเคอร์ฟิวอะไรในช่วงตรงนี้ถึงแม้ตัวเลขจะดูดีขึ้นตรงนี้คิดว่าคงยังไม่เห็นภาพนั้นนะครับคงต้องรอประมาณสักต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปมากกว่านะฮะ
ครับผมถ้าพี่กระจังบอกว่า1,200แล้วให้ wait and see แล้วเมื่อเช้าตัวทัสโก้ล่ะครับพี่
โอ้โห โดนกระหน่ำ summer sale ทุกตัวเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องขอโทษนักลงทุนเลยนะครับทุกตัวนะครับเมื่อเช้านี้นี่ผมคิดว่าน่าจะหลุด
แต่ว่าพี่ก็ให้แนวคัดลอสเอาไว้แล้ว
ตรงบริเวณแนว ใช่แนว cut loss ลงมาหมดแล้วนะคิดว่านะฮะอย่างตัวเทจัสโก้ยังอีกนิดนึงครับ 17.5 ยังอีก 2 ช่องนะครับยังพอได้
เพราะพี่กาจังให้คัดเนี่ย 17.5
แต่ EPG นี่หลุดแล้วนะ EPG หลุด
อันนี้ก็ยัง เอาไงดีเอา
4.1 ต้องหนีนะฮะหนีแล้ว
ตัวไหนนะพี่
EPG ครับ
อ๋อ EPG พี่กระจังบอกแต่เช้าแล้วนี่ว่าให้เลิก
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง IVL 24.5 หลุดไหมยังไม่หลุดอันนี้ยังโอเค
IVL ยังได้อีกหน่อยนึง
ยังไม่หลุด ใช่ก็ยังได้อีกหน่อยหนึ่งก็คือตอนนี้ EPG อันนั้นเลิกแล้วนะครับเพราะว่าเรา พอดีมันตอนช่วงที่ออกรายการมันก็มี
โอ้มันข้ามช่องไปขนาดนั้น
แรงเก็งกำไรใช่มันมีแรงเก็งกำไรขึ้นไปผมก็พยายามเตือนว่าถ้าหลุด 4.1 ต้องหนีนะฮะอันนั้นก็
ใช่
เคลียร์กันไปนะครับก็เหลือ2 ตัวคือ
ครับผม
IVL กับ Tasco ที่ยังติดค้างอยู่นะครับ Tasco ถ้าหลุดIVL ก่อน IVL หลุด 24.5 หนีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ Tasco นะครับถ้าหลุด 17.5 ก็หนีเหมือนกันนะฮะ
ครับได้ครับพี่กระจ่างเพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้นยังเป็น wait and see อยู่นะครับ
ครับหุ้นกลุ่มหลักๆคือตอนนี้ต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ย เหมือนติดภาพของการ rebound ละซึ่งผมเตือนพยายามเตือนนะคือผมไปออกรายการไหนๆผมก็พยายามเตือนว่าตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินที่มัน rebound ขึ้นมามันเป็นเม็ดเงินของคนในเองคนภายในเองหมดเลยนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะของกองทุนที่เข้ามาซื้อแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยกับเราเลยนะ
ครับ
เขาขายอย่างเดียวเลยนะแม้ว่าเมืองนอกจะมี QE ทำกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้น นักลงทุนผมเตือนมาหลายรอบมากๆนะครับว่า
นั่นเลยดีครับ
อย่ามองการ rebound โหเด้งไปเป็น นู่นนี่นั่นนะครับมันไม่เร็วขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวเลขภาพของเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะมีโอกาสหดตัวนะไม่เรียกชะลอนะหดตัวเลยนะฮะเพราะนั้นก็คงต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะ
ครับ ครับ ได้ครับพี่กัจจางครับวันนี้ขอบพระคุณพี่กัจจางมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กัจจางครับ เห็นมีพี่ๆหลายท่านเลยบอกว่าลงมาเลยลงมาเลยรอใจเย็นๆนะถึงลงมาแล้วพี่ๆก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันจะเป็นจังหวะให้เด้งหรือมันจะเป็นจังหวะลงมาแล้วลงต่ออันเนี้ยพี่ๆต้องมีความรู้ด้วยและเข้าใจด้วยนะครับว่าจังหวะหุ้นที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงพื้นฐานประกอบมีไหมหรือมีเทคนิคอะไรผสมหรือเปล่าพี่ๆต้องมีความรู้ด้วยนะเอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Business Line and Life ในช่วงเย็นนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เว